ไปห้างสรรพสินค้าก็ฟังดูแล้วไม่ค่อยฉลาดเอาอย่างนี้กันอ่ะไปหอสมุดแห่งชาติ
อ่า โอ้อ๋อ
อ๋อแบบเสร็จเราก็แบบพยายามเหมือนกับ
เสร็จเลยไหมเสร็จเลยใช่ไหม
เออเหมือนกับว่าพยายาม
เพราะจริงๆหนูไม่ได้ชอบใช่ไหม
ไม่จริงหนูไม่ได้ชอบไง
อ๋อ <laughs> Ladies and gentlemen.
พยายามแบบ make up stories ขึ้นมาค่ะ เอ
Oh, I see.
อ
Because it's much easier if you speak from something that you are very familiar with. จริงหรือเปล่าครับ อ๋อ เสร็จเลยใช่ไหม
เสร็จแล้วแบบ
แล้วต้อง struggle เต็มไปหมดเลยใช่ไหม
ก็คือหนูพูดหนูพูดประโยคที่สามแบบยังไม่จบอะค่ะเลยไม่ได้
โอเค
conclude คือมันจะให้
Conclude conclude เดี๋ยวตีทีนึง conclude conclude เอาสิ conclude I'm scared and panic and frightened.
Sorry
Yeah.
ก็คือต้องพูดสามเหตุผลนะคะ
อ๋อ ไปเลยใช่ไหมโอเค
แล้วก็ค่อย conclusion
ไม่เป็นไรนะอืม
ค่ะ แต่ว่า part ที่หนูได้ดีจะเป็น part ที่แบบพูดใน campus อะค่ะหนูจะได้กูดอะค่ะ
Campus นะฮะ
ค่ะแคม
Campus เนี่ย
พูดในแคม
conclude ทอมครูซมันแปลกๆให้อาจารย์เต็มไปหมดเลยวันนี้นะเอาดูต่อนะครับ anyway accent แต่ทั้งหมดเนี่ย who cares นะภาพรวมทั้งหมดได้กี่คะแนนครับหนูได้กี่คะแนน
ได้627ค่ะ
ตบมือหน่อยครับ Have you heard that? Yeah. แล้วบอกแล้วว่าใครลง grammar และ TOEFL แล้วก็ได้คะแนนเกิน600นะครับ แล้วก็สอบในขณะที่มี student status เนี่ย ก็จะได้เช็คจากท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ Fast English นะครับ ดรบุญชัย 10,000 บาท ตบมือให้ดูแพทนะครับ ตบหน่อยนะ10,000 บาทนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจยิ่ง เป็นเกียรติคุณกับตัวเองนะฮะ ไม่อยากให้นะ <laughs> แล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะ แล้วก็จะ generate เงินล้าน ได้ข่าวว่าหนูปี 4 จะเป็น exchange student ไปเรียนที่ไหนจ๊ะอ่ะเก็บเช็คไว้ก่อนห่อทิ้งเลยนะห่อขึ้นเลยนะ
ไป exchange ปีสามค่ะพอดีตอนนี้หนูเรียน
ปีสามเลย
summer ขึ้นปีสาม
อ๋อตอนนี้ปีจบปีสองกำลังขึ้นปีสาม่แล้วจะไปเรียนexchange
ใช ค่ะ
student ปีไหน
ไปปีสามนี้แหละค่ะ
ปีสามจะไปไหนจ้าอยู่ไหนจ้า
ไป University of Wisconsin at Madison
ตบมือหน่อยครับ ตบมือหน่อย มี Milwaukee มีอะไรเต็มไปหมด แต่ถ้าดังสุดคือ Madison โอเค top 10 top 15 แล้วแต่สาขาอย่างเงี้ยซึ่งอาจารย์เสี่ยมสอนไปเรียบร้อยฟังกันดีๆนะอาจารย์จะพูดนะ ด้วยภาษาอังกฤษขนาดนี้ accent command of English เนี่ย personality ขนาดนี้ มี emotional intelligence ขนาดนี้เนี่ย ถ้าไป approach อาจารย์แล้วก็นะครับโอกาสจะเข้าโทที่นั่นง่ายมากเลย เราจะได้ทุนด้วย ตบมือให้หนูแพทก่อนครับนิดนึงก่อน ตบหน่อยก่อนครั้งแรกก่อน ไม่ธรรมดา แล้วหนูคิดภาษาอังกฤษจำเป็นไหมประโยคสุดท้าย
จำเป็นมากที่สุดค่ะ
ทำไมจ๊ะ
ถ้าสมมติเราได้ภาษาอังกฤษอะค่ะ
อืม
เราจะสามารถอ่านหนังสือได้ทุกประเภทบนโลกนี้
มาเลย บนโลกนี้ฮะ on this planet นะ
เพราะความรู้ทุกอย่างเขียนเป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โห นี่รู้สึกว่าจะตอบเดินทำนองเดียวกับที่อาจารย์พูดหมดนะฮะ แป๊บนึงแล้วหนูทำยังไงหนูถึงเก่งภาษาอังกฤษขนาดนี้ภาพรวมละโอเคนะครับ สรุปก็คือทางด้านเทคนิค speaking academic speaking อยู่ต้องรู้กันมากครบโอเค ไม่รู้ไม่ต้องคุยกันเลยจบ the end โอเค ไม่ต้องคุยกันนะแล้วต้องมีศัพท์เพื่ออะไรครับในการนะครับแปลงเป็นนะครับมโนภาพเพื่อเป็นศัพท์ในการพูด โดยเฉพาะ collocations ถูกไหมครับ แล้วก็มีอะไรนะ จะต้องทำรักภาษาอังกฤษเหมือนรักเป็นแฟน
แล้ว
หรือพ่อแม่มาเกิดเกล้าก็ได้นะ หรือลูกรักก็ได้ คือใช้กับมันอยู่กับมันตลอดเวลาใกล้ชิดกับเขาใกล้ชิดกับเขาแล้วมีอื่นอีกไหมดีมากเลยสวดมนต์หรือเปล่าหนูอะ
สวัสดีค่ะ
พระคาถาอะไรเอ่ย
ชินบัญชร
ตบมือให้หน่อยครับพระคาถาชีบัญชรโรงเรียนนี้นะครับโปรโมทนะครับพระคาถาชีบัญชรอย่างเดียวเลยนะครับเลิกมาต่อรองพระคาถาพาหุงพาอะไรเต็มไปหมดเลยเยอะแยะโอเคอาจารย์ไม่ไปทำสงครามกับครับกับพม่าหรือเขมรเพื่อเอานะครับปราสาทนะครับ เขาพระวิหารคืนอะไรนะเขาพระวิหารรู้จักใช่ไหมโอเคแล้วพระคาถาชีบัญชรแล้วก็อันสุดท้ายคือคำสองคำมีอะไรจะฝากเพื่อนนักศึกษาบ้างไหมหรือพูดเกี่ยวกับอาจารย์อะไรเงี้ยนะ
ก็
Do you know what I'm looking forward to hearing? Okay.
โอเคก็คือหลายๆคนที่เข้ามาเรียนที่นี่ใหม่ๆอะค่ะอาจจะไม่เคยชินกับวิธีที่อาจารย์สอน
Be get become used หรือ accustomed to บวก noun หรือ verb ing.
แต่ว่าคือหนูก็เคยเป็นหนึ่งในคนนั้นนะคะ
I used to be one of them as well.
แต่แบบคือหนูเชื่ออาจารย์เพราะอาจารย์เป็นคนที่เก่ง มาก
I have a strong belief that you are such a very competent person.
เพราะฉะนั้น
Therefore,
อาจารย์พูดอะไรหนูจะทำตาม
whatever you have said, I will try to take it into action.
แล้วหนูก็สามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ
I'm sure that in the future I will be successful.